สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกแล้วนะคะ ทางสาวชลก็วันนี้ได้พาเพื่อนๆมาได้รู้จักกับ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ที่หลายคนชอบปลูกประดับบ้านประดับสวนนะคะ ที่มีสีสันของดอกที่สวยสดใสและมีหลากหลายสีสัน มีทั้งสีขาว สีชมพู สีม่วง แล้วก็มีสีใหม่อีกหนึ่งสีก็เป็นสีแดงนะคะ วันนี้จะมาดูสรรพคุณดีๆของ ดอกบานไม่รู้โรย ดอกไม้บ้านๆนะคะ ดอกและต้นมีรส หวานนะคะ ขื่นชุ่มเป็นยาสุขุมออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาแก้ตับร้อนหรือธาตุไฟเข้าตับ ช่วยแก้ตาเจ็บ ตามัว อันเนื่องจากไฟธาตุเข้าตับนะคะ โดยการใช้ต้นและดอกนะคะ ใช้แก้ เด็กตัวร้อนตาเจ็บ ด้วยการใช้ใบสดนะคะ 10 ถึง 15 ดอกนำมาต้มกับน้ำรับประทาน ใช้ผสมกับฟัก เชื่อมแห้งนำมาต้มกับน้ำรับประทานได้นะคะ สุดยอดของสมุนไพรที่มีดอกสวยเนาะ ช่วยแก้อาการปวดศีรษะ แก้ลมขึ้นศีรษะทำให้วิงเวียน ด้วยการใช้ดอก 10 กรัม และหญ้าแส้ม้า 20 กรัมนำมาต้มกับน้ำรับประทานนะคะ ใช้แก้เป็น เด็กเป็นลมชัก ด้วยการใช้ดอก 10 ดอกผสมกับตั๊กแตนแห้ง 7 ตัวนำมาต้มดื่มนะคะ ช่วยแก้อาการไอนะคะ แก้หืดหอบ ไอหืด ไอหอบ หรือ หลอดลมอักเสบด้วยการใช้ดอกแห้ง 10-15 กรัมนำมาต้มกับน้ำรับประทานนะคะ ช่วยขับเสมหะ ช่วยรักษาวัณโรคในปอดนะคะ ช่วยรักษาโรคบิด ทั้งต้นและรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะ ขับนิ่วในทางเดินปัสสาวะ แก้โรคทางเดินปัสสาวะ โดยการใช้รากดอกนะคะ ช่วยแก้ปัสสาวะขัดปัสสาวะกระปิดกระปอย ทั้งต้นและรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้มุตกิดหรือตกขาวช่วยขับฤดูของสตรีนะคะ สตรีท่านไหนที่มีฤดูขาว นะคะ ก็ช่วยเอาดอกนะคะ เอา บานแม่รู้โรยดอกสีขาวเนี่ยนะคะ ต้ม จะช่วยขับฤดูขาว ให้ไม่มีนะคะ ดอกใช้เป็นยาบำรุงตับนะคะ รากมีสรรพคุณเป็นยา แก้พิษต่างๆนะคะ ดอกยังใช้เป็นยารักษา แผลผื่นคันได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ก็บอกสรรพคุณคร่าวๆของดอกบานแม่รู้โรยแค่นี้นะคะ